สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับการอ่านหนังสือให้ความสุขตามหาเราของหนุ่มเมืองจันทร์ อี พี ยี่สิบแปด กันค่ะ อี พี ยี่สิบแปด ลูกชิ้นความสุข สมัยเด็กๆ ผมเชื่อว่าพฤติกรรมการกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นของแต่ละคนคงคล้ายๆกันคือ แทนที่จะกินเส้นก๋วยเตี๋ยวพร้อมกับลูกชิ้น เราจะกินเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อน เหลือลูกชิ้นไว้กินตอนท้าย นึกถึงใบหน้าของเด็กๆตอนกินลูกชิ้นสิครับ หน้าตาของแต่ละคนจะมีความสุขอย่างยิ่ง ตักลูกชิ้นเพียวๆใส่ปาก เคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ธรรมชาติของเด็กนั้นจะแยกแยะระหว่างของไม่อร่อยกับของอร่อย เส้นก๋วยเตี๋ยวเด็กถือว่าไม่อร่อยกินก่อน ลูกชิ้นเป็นของอร่อยต้องกินทีหลังครับ ในวัยเด็กเราคงอยากจะจบมื้ออาหารด้วยความอร่อยอย่างเดียว พอเราโตขึ้น เวลาเห็นวิธีกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นของเด็กๆทีไร เราก็จะขำทุกครั้ง หรือถ้าเห็นเพื่อนๆยังกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแบบกินเส้นก่อน กินลูกชิ้นทีหลัง เรามักจะแซวเพื่อนว่ากินก๋วยเตี๋ยวแบบเด็กๆ เพราะเด็กจะแยกแยะขั้นตอนความไม่อร่อยกับความอร่อยอย่างชัดเจน ทั้งที่เราควรจะผสมผสานว่าระหว่างเส้นก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นไปเรื่อยๆ ครับ ในขณะที่พฤติกรรมการกินก๋วยเตี๋ยวของเราเปลี่ยนไปเมื่อเราโตขึ้น แต่การใช้ชีวิตของบางคนกลับสวนทาง คนจำนวนไม่น้อยยอมคุกไม่ยอมคลุกเคล้าชีวิตให้กลมกล่อม เขาเลือกที่จะทำงานอย่างเดียว หาเงิน หาเงิน และหาเงิน ตั้งเป้าหมายว่าจะนำเงินที่หามาได้ไปใช้หาความสุขในบั้นปลายชีวิต ยอมลำบากตอนหนุ่มเพื่อสุขสบายในยามชรา คิดตลอดว่าเกษียณเมื่อไหร่จะเที่ยว ในชีวิตของผมมีเรื่องหนึ่งที่เป็นบทเรียนที่มีค่าและไม่เคยลืม แม่ผมเป็นคนอยากเห็นโลกกว้าง อยากไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ ลูกทุกคนอยากพาแม่ไปเที่ยว แต่เมื่อเรียนจบทำงานใหม่ๆ เงินเดือนก็น้อย เงินแทบไม่เหลือเก็บ วันพักผ่อนที่มีอยู่ก็ไปเที่ยวกับเพื่อน คิดอยู่ในใจว่าทำงานสักพัก พอมีเงินเริ่มคล่องตัว จะพาแม่ไปเที่ยว ผมทำงานได้แค่สองปี แม่ก็จากผมไป ทุกครั้งที่นึกถึงแม่ ผมจะนึกถึงเรื่องนี้ตลอด ถ้าแก้ไขอดีตได้ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ผมทำ ผมเรียนรู้ว่าความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนที่สุด ดังนั้นเมื่อเห็นน้องคนไหนใช้ชีวิตแบบเด็กกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น กินเส้นก่อนลูกชิ้นทีหลัง ลำบากก่อนสบายทีหลัง คิดแยกชีวิตเป็นส่วนๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้น ถ้ามีโอกาสผมจะเล่าเรื่องบทเรียนเรื่องของแม่ให้ฟัง เพื่อบอกเขาว่าชีวิตนั้นไม่แน่นอน อย่าฝากความฝันไว้กับวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง อะไรที่อยากทำให้ลงมือทำเร็วที่สุด อย่าเก็บไว้ช่วงท้ายของชีวิต ผมอยากให้เขาใช้ชีวิตอย่างกลมกล่อม ทำงานบ้าง เที่ยวบ้าง ทำงานให้จริงและเที่ยวให้เป็น เพราะชีวิตก็เหมือนกับการกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ความฝันก็เหมือนกับลูกชิ้น ให้รีบกินก่อนถูกขโมย ฝันอะไรก็รีบทำเลย ถ้าน้องคนไหนทำท่าไม่เข้าใจ ผมจะชวนเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น พอน้องคีบเส้น ผมก็จะแย่งตักลูกชิ้นจากในชามของน้อง ให้รู้ว่าลูกชิ้นยังขโมยได้ ถ้ายังงงอีก ผมจะเคี้ยวความฝันโชว์แล้วกลืน อี พี ยี่สิบแปด ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ วันหน้าเรามาต่อ อี พี ยี่สิบเก้า กันนะคะ อี พี ยี่สิบเก้า ออกจากงาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ